เมนูสเต็กแซลมอนน้ำส้มแกงมอญค่ะ บอนเนี่ยคือร้านเราอ่ะชูโรงอยู่แล้ว ตัวบอนจะเป็นตัวบอนคูนโคนมอนค่ะ ตัวนี้จะเป็นบอนหวาน ทางร้านเราจะนำมาปลูกเอง
บอนของเรานะคะเป็นบอนโคนมอนลำต้นที่จะตัดได้ก็คือประมาณนี้ค่ะที่สมบูรณ์แบบนะคะ
จะเป็นบอนเฉพาะทางที่ว่าทางร้านเอามาทำอาหารโดยตรงค่ะ ก็เลยนำมาประยุกต์เป็นแบบฟิวชั่น ประยุกต์ให้แบบว่าคนรุ่นใหม่ได้ลองทานดูค่ะ ก็คือเราจะมีเบสน้ำแกงส้ม ตัวนี้ไม่ต้องอะไรมากมาย เพราะว่าเราเอามาจากครัวไทยแล้วที่เป็นแบบน้ำใส แต่ว่าเราจะเอามาผสมกับตัวเบส ซึ่งเอามาทำเป็นน้ำสเต็ก ให้มันข้นขึ้น มีความหนืดขึ้น ให้กินกับแซลมอนแล้วมีความอร่อย จะมีพวก pepper แล้วก็วิปปิ้งครีมอะไร เราจะไม่ผสมเยอะค่ะ เราจะไม่ดัดแปลงเยอะเพื่อจะคงเดิมน้ำแกงส้ม จะนำแซลมอนมากิว ไม่ให้แบบว่าสุกมาก ให้มีความฉ่ำข้างใน แล้วก็มีตัวบอน บอนนี้เราจะเอามาปอกเปลือก ล้างน้ำเกลือ แล้วก็ลวกน็อกน้ำเย็น เพื่อให้มีความกรอบ แล้วก็สีก็จะเขียวสด แล้วเราก็เอามานำมากิวให้มีความแบบหอมอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มาใส่กับน้ำแกงที่เราผสมเอาไว้ค่ะ ราดซอสลงไปแล้วตัดเนื้อแซลมอนทานพร้อมคู่กับบอนที่เรากิวลงไปทานมาพร้อมกันจะมีความกลมกล่อมค่ะ